ร้อยครับ เปลี่ยน อะไรนี่เขาเรียกว่าอะไรล้อเรือ
เอาน้ำ
ล้อนำแล้วก็ อัจฉริยะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ทำ <laughs> เอาเปลี่ยนเหมือนกัน ใช่ไหมหนู เปลี่ยนล้อนำเอ้ยไม่ใช่ เปลี่ยน ข้างบนอ่ะ เขาอยากจัด
ไปได้ทีละนิด
ไม่ตึงสักทีครับ
ต้องไปไหมหนู
ไปพี่ เปลี่ยนตัวนี้ ลืมหมดแล้วเรียกว่าอะไรไม่รู้ เกือบแล้วมั้งนี่พี่
แล้วเอาอันนี้มาอัดรัดแล้ว อัดหัวอัดจระบียังไม่แน่นเลย เนี่ยมันแลบออก
โอ้ พุ่งบรุช เมื่อกี้ก็ใส่ตัวนี้ครับ นี่เรียบร้อย พร้อมออกงานพันไร่ <laughs>
ตามยาวนี่อยู่
แกเคยมี
ยาวนี่เลย
อยู่ตรงทางครึ่งนึง กำลังไปหาลักขโมยเข้ามา ก็จะได้
เหมือนเดิม นี่ครับตอนแรกจากตรงนี้มาตรงนี้แล้วครับ อีกไม่ไกลความฝัน ฝั่งนี้ตึงแล้ว เกือบตึงแล้ว แค่นิดเดียว เอายังไม่ได้เอา200กลับมา200ที่นู่น วันนี้เสียโดมหยุดครับก็เลย ได้วิ่งตากบอกพอดี <laughs> ถ้าวันนี้เสียโดมไม่หยุดก็ถ้าฝนไม่ตกเมื่อวานก็ไม่ได้กลับมาวิ่งหรอก โอ้นี่กระบะ ตอนที่ชนตอนนั้น ใจหายเวบเลย
อะไร
ไม้หัก ร้อนมาก เราจะไปรอชมหน้างานใหม่นะครับว่าจะวิ่งได้หรือเปล่า ผมว่า50-50 เพราะเมื่อวานฝนตก
แค่นี้ก่อน มันร้อน
อ้าวโล่ง ได้เวลาลอง
ผ้าหาย
<coughs>
ลืมอัดแกนเลย
โอ้ค่อยอัดหน้างาน น่าจะดีกว่าเดิม มาดูครับว่าจะเดินดีกว่าเดิมหรือเปล่า เอาหย่อน <laughs> โอ้ดึงแล้ว อ้าวน่าหย่อนเนาะ อัดยากมากโอ้ฝั่งนี้ โคตรยากเลย เสียงเงียบกว่าเดิมอีกปุ้งกี ไม่มีโค้งข้างแล้ว ไม่มีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก นิ่มเหมือนรถใหม่เลย เหมือนสมิธโมเลย นี่ เออ มัง นิ่มจัด จันชูรับประกัน ความนิ่ม เอาเปลไปด้วยก็ได้ เอาเต็นท์ไปด้วยก็ได้ เต็นท์หรือเปล
น้ำมะนาว ไว้ดู
เออ ไปเอามาก็ เรื่องค่าน้ำมัน
เลก็อยู่บนน้ำมะนาว
ฮะ
เลก็อยู่
บอกให้เอามาไม่เอามา เอาเต็นท์ก็ได้ ที่นอนล่ะ
ฮะ
อยู่นู่นอีก เอากระบะไปก็ได้ค่อยขับกลับมานอนบ้าน เอากระบะไปก็ได้ค่อยขับกลับมานอนบ้าน
แนะนำบนกระบะก็ได้
อะไรครับ
ฝากติดตามช่องอะไรนะครับ
นิ้งนองรถพ่วงซิ่ง
เปลี่ยนชื่อถูกยัง
ถูกแล้ว
ใช่ไหมไม่ใช่นิ้งหนอ ฝากติดตามช่องนิ้งหนองรถพ่วงซิ่งนะครับ โอ้ โอ้ โอ้
โอ้บดน้อย
เสียเบียร์ครับ เสียเบียร์ พ่วงซิ่ง
โอ้ พ่วงซิ่งเหมือนกัน
บอเบียร์ดำซิ่งใช่ ตั้งชื่อตามผู้สาวแคทนั่นนี่
บ่
นิ้งหน่องรถพ่วงซิ่ง โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
หมดแล้ว